สวัสดีครับพบกับผม canonsetup Mountain อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม StarSeed Asnia Trigger นะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นจริงๆนะครับ ผมมาแนะนำเหตุผลทำไมถึงต้องเล่นเกม StarSeed นะฮะ มาดูกันครับ ข้อแรกกันเลยนะจ๊ะ เหล่า Proxian ที่แสนน่ารักและมีเสน่ห์นะฮะโหแต่ละตัวคือบอกเลยว่าน่ารักจริงๆนะหืมดูดิ น่ารักจริงๆ คือหนุ่มหนุ่มๆวัยกลัดมันอย่างเราเนี่ย ต้องเล่นเลยนะ เพราะว่าโอ้น้องๆนี่น่ารักจริงๆ สวยทุกตัวละครเลยนะ คือแบบ อื้อฮือ เบิ่มๆคือลือ บอกเลยว่าเดือดจริงๆนะเนี่ย คือแต่ละตัวนี่ออกแบบมาดีจริงๆนะฮะ นี่คือแบบเหล่า Proxian แต่ละตัวนี่แจ่มๆทั้งนั้น แจ่มแมว เห็นไหม โอ้โฮ คือแบบไม่ได้มีแค่ตัวละครเปล่าๆนะฮะ บางตัวนี่จะมีชุดด้วยนะฮะ แบบว่า อื้อฮือ ดูสิ เนี่ย มีแบบชุดว่ายน้ำ อื้อฮือ ฮีลอกฮีลใจเหลือเกินนะครับ อ่ะ ไปดูต่อไปกันเลยนะฮะ InstaSeed นะฮะ โอ้ เหมือนคล้ายๆ Instagram นะฮะ แต่เป็น InstaSeed นะฮะ อันนี้จะต้อง นี่เห็นไหม เหมือนแบบเราเล่นในมือถือ เหมือนเล่น Instagram เลย คือแบบ โอ้โห จะเป็น InstaSeed ของเหล่า Proxian ต่างๆ ที่มาโพสต์ข้อความโพสต์รูปสุดแสนน่ารักนะฮะ เห็นไหม โอ้โห ดูดิ อื้อฮือ บอกเลยน้ำลายแทบหยด โอ้โห โอ้ย มีเต้นด้วย <laughs> โคตรสุดเลยอะ เออ แบบอารมณ์มันได้ โอ้โห ติดโป๊ะด้วยนะ โอ้โห มีเล่นมงเล่นมุกด้วย แบบว่าสุดจริง เห็นไหม โอ้โห คือแบบอย่างเอาเรื่องอะ โอ้โห แต่ละคนนี่น่ารักทั้งนั้น แถมสามารถคุยกับน้องๆได้ด้วยนะ ดูนี่ โอ้โห มีคุยกับ นี่ จารย์คะ โอ้โห ทักจารย์มาก่อนด้วย เอาเรื่องปะล่ะ โอ้โห ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะฮะ ข้อสามนะฮะ นี่เลย คือ Asnia คือเหมือนอารมณ์แบบโรงเรียนมหาลัยของเรานะฮะ ที่จะพาน้องๆไปเรียนให้เก่งกันไปเลยนะฮะ เก่งกันไปข้างนึงเลยนี่ มา ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ ในตัวคลาสนะครับ นี่ผมจะเอา อ่า น้อน เดี๋ยวก่อนนะ เอาน้อน น้อน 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 เอาน้อนคนไหนดี น้อนคนไหนดี เอาเป็น เนี่ย แล้วเป็นตัวละครแบบ โอ้โห น่ารักตะมุตะมิ เป็นแบบ เอส ดี ด้วยนะฮะ มาเรามาเลือกคลาสกันฮะ เลือกลงทะเบียนเลย แล้วก็ใส่เอา ผมจะเอาน้อนคนนี้เป็น อ่ะ โจมตีไป โจมตี อ่ะ งั้นใส่ให้ครบได้ให้ดูเลย ผมบอกเลยว่าดีอ่ะ คือดีต่อใจจัดๆเลยนะฮะ อ่ะ ขอเลือกก่อน ขอเลือก อ่า เคอะเขิน เคอะเขิน อ่า เอาเป็นนี่แล้วกัน อ่ะ มาเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาอันไหนให้มันแมทให้มันเหมาะกับ skill ที่เราจะเรียนนะฮะ มา มาดูกัน ตอนพาน้องๆไปเรียนนะครับ เอา เอาให้ครบ เอาให้ครบ ไป แล้วมาลุ้นด้วยมีโอกาสสำเร็จด้วยนะฮะ เพื่อให้ได้แบบ เอ็ม อาร์ เลยนะระดับ นี่วิ่งไป โอ้ย โอ้นอนลม โอ้โอ้ จบเลยนะ โอ้โห ตั้งแต่อันแรกก็คลาส C ซะแล้ว มาดูคลาสต่อไปฮะ เออ nice nice เอ้ย เอ้า โอ้โห นอน เอ็นดู ได้คลาส B เลย อ่า มีช่วงพักด้วย เย่ โห แล้วน้องเป็น เอส ดี โคตรน่ารักเลยอ่ะ อ่า โบนัสช่วงพัก เอ้ย เอ้ย excellent เอาเรื่อง โอ้โห คลาส S นะฮะ มาดูกันว่าผมจะได้เป็นเหรียญระดับไหน โอ้ เอส เอส อาร์ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ นะครับ อ่ะ ไปดูต่อไปกันเลยนะฮะ ส่วนต่อไปนะฮะ คือตัวเกมอะฮะ ก็จะมีส่วนของมินิเกมให้เล่นนะครับ อ่ะ มาดูส่วนของศูนย์เกมนี่ เห็นไหม โห เป็นแบบอาร์เคดนะฮะ เราสามารถกดเริ่มเล่นได้เลย นี่ เป็นแบบ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า นี่ คอมโบไป โอ้ ตายละ ตายละ ตาลาย ตายละ ตาลาย เออ เอาเข้าไป เอา เอาเข้าไปดิ คอมโบกันไป จัดคอมโบกันไป เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตาลายอ่ะ เออ ได้อยู่ นี่ได้ เอ้ย เอาเรื่อง จัดจัด เออ เอาเข้าไป ไอ้ ได้อยู่ อย่างนี้ได้อยู่ ได้เลย ไอ้ เอ้า เอ้า กดผิด กดผิดเฉย เออ เดี๋ยว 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 อันนี้ เนี่ยฮะ มันจะมีเกมพวกมินิเกมพวกนี้ให้เล่น คือแบบ โอ้โห ดีมากๆเลย คือแบบ มันดีต่อใจจริงๆนะฮะ อยากบอกให้เพื่อนๆมาลองกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวจริงๆ นะ Starseed Asnia Trigger โอ้ย ตาลายอะ เอาจริง เดี๋ยวนะ โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ มีขึ้นระดับ ขึ้นระดับ เราต้องเล่นด้วยความเร็วอะ ห้ามช้า ห้ามช้า ห้ามช้าเด็ดขาด อื้อหือ เดี๋ยว เดี๋ยว ตาลายมาก เออ มา เออ โอ้ มีสี่อันไหม มีสี่อันไหม ไม่มีเลย นี่ อันนี้ห้าอันไปเลย ปุ้มบั้มซัมเบ้ อ่า แล้วก็ โอ้ หมดแล้วอะ ไม่ใช่หมดแล้ว เราตาลาย เราตาลาย อืม ผ่านระดับต่อไป อืม คอมโบ จัดไปดิ บอกเลยว่าเป็น มินิเกมที่เล่นแล้วเพลินมาก แต่ตาก็จะลายๆหน่อยนะฮะ โอ้ คือดีอะ อ่า โอ้ อันไหนต่อดี นึกไม่ออก นึกไม่ออก อันนี้แล้วกัน เออ ยังได้อยู่ ยังได้ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ได้เลยอ่ะ อืม อ่า ไหนต่อ อันนี้ อ่า แล้วก็ อัน โอ้ อันนี้ ระเบิดจุ้มหม้อไป อันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วกัน เอ้ย ตาลายแล้วสิ แย่ละ แย่ละ ตาลาย เออ ตรงนี้ อืม โอ้ เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว โอ้ ตาลายจริง เออ โอ้โฮ เวลามัน มันลดลงมาเรื่อยๆ แบบบีบคั้นสุดๆ อืม อะฮะ จบแล้ว จบ โอ้โฮ ไม่ทันนะครับ คือเล่นจบมินิเกมแล้วมีได้ของรางวัลเห็นไหม โอ้โฮ ได้ของขวัญไว้ให้ตัวของน้อนๆนะครับ โอ้โฮ ร้อยสอง กล่อง แล้วก็เป็น ยู อาร์ ด้วยนะครับ กับตังค์อีก เจ็ดแสนเก้า โคตรเดือดอะ นะฮะ แล้วก็มาดูได้นะครับว่าของรางวัลเนี่ยจะได้ตอน โอ้โฮ สูงสุดคือ แหม Puzzle Master ห้าแสน เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเล่นให้ครบนะฮะ อ่ะ ไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือการต่อสู้ของน้อนๆนะฮะ นำน้อนๆมาเพื่อสู้รบนั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าการต่อสู้นี้สุดอลังการนี่มีบงมีบอสนี่มา เรามาไฟกัน Toxic Mutant Toxin อืม นี่มีของรางวัลบอกนะฮะว่าถึง stage ไหนจะได้รางวัลเป็นอะไรบ้างนะฮะ นี่สามารถดูแบบ stage ต่อไปได้ด้วยนะ ดูแบบล่วงหน้าไปถึงอนาคตได้เลยนะฮะ มา เราก็จัดทีมจัดเซตให้พร้อมนะครับ จัดทีมให้เสร็จปุ๊บนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ จัดทีมเสร็จปุ๊บมาดูกลยุทธ์ตรงนี้ด้วย ใครชอบแบบไหนจัดแบบไหนสั่งได้เลยนะ สั่งการก็มีเห็นไหม จะมีเพิ่มโจมตีอะไร เลือกได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็เลเวลจะขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าการโจมตีนะครับ มาปรับเอานะจ๊ะ นี่มีตั้งค่าเหรียญตาด้วยว่าจะใช้เหรียญไหนนะ เออ ไป ผมตั้งเสร็จแล้วไปลุยกันเลยนะจ๊ะ โจมตี ดูกัน นี่ฮะ โอ้โห ออโต้ดิ เพื่อความสวยงาม น้องๆสู้ๆ พี่เป็นกำลังใจให้ นี่มีการใช้ skill สวยงาม โอ้โห บอกเลยอย่างอลังการ โอ้โห
決着の時間よ。
อย่างสวยอะ
覚悟はできてる？
ท่าเพิ่มท่าดีหมดเลย
すぐに直しますね。
อื้อหือ นอนคนนี้ใช้ได้เลย แบบว่าคือลือ
広範囲ダメージコントロール。
อ่า ไปเลย
データを入力。ぜひこの香りをお楽しみください。ちょっと楽しむ程度でしたらこれくらいでも十分ですよね。
หมดโลด
遊びは終わりです。
นี่น้องคนนี้ใช้แบบเหมือน
ことをしょう。
funnel นะ ไปเลยแฟงของกันดั้มอะ
かけて
โอ้โฮ อย่างเท่
広がっていきましたか？
อา
少し静かにしていただけません。
บอกเลยว่า หนุกจัด
私の力で未来を切り開く。
นี่ดูนอนๆสู้นะครับ skill กระหน่ำไป
この
แต่ละตัวมี skill มีทักษะไม่เหมือนกันนะ สามารถหามาสลับทำทีมได้แบบหลายรูปแบบเลยนะจ๊ะ ในการต่อสู้ประมาณนี้เลยนะครับ อื้อฮือ บอกเลยว่าน่ารักจริงๆ
先生から。
และอีกส่วนหนึ่งนะครับผม โอ้โฮ อันนี้ก็สุดไม่แพ้กันนะครับ นี่เลยคือกิจกรรม เจ็ดวงเจ็ดวันนี่มีแจกตั๋ว คือแบบแจกกระหน่ำ Summer Sale มากๆ นี่เห็นไหม โอ้โฮ แจกเป็นตัว มีเป็นตั๋วเลย แล้วก็นี่เลยนะฮะ เพียงเพื่อนๆเข้ามา login เนี่ย วันแรกได้นี่เลย โอ้โฮ บอกเลยว่า login ครบนะ สามสิบสาม วันได้ตัวละครไปตามนี้เลยนะฮะ หนึ่งวันได้หนึ่งตัวไปเลยนะ อันนี้คือแบบ โอ้โฮ ได้ครบแบบ ครบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลย คือแบบ โอ้โฮ น้อนๆ น่ารักทั้งนั้นเลย เพื่อนๆดูดิ โอ้โฮ ได้หมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย เขาแจกไง ใจดีเปล่าล่ะ โอ้โฮ มันแจ่มแมวขนาดนี้ต้องจัดแล้วฮะ และล่าสุดนี้ก็มีนี่เลย เป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นหุ่นเป็น meta สาย เป็นสายแบบ damage อะ เออ ตัวทำ damage ที่ดุเดือดเลือดพล่านมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไว้ดูกันว่า skill มันจะอารมณ์ประมาณไหนนะครับ ผมฝาก StarSeed Asnia Trigger ไว้ด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าเกมนี้นี่ภาพสวยน่ารัก ตะมุตะมิมากๆ ชายฉกรรจ์อย่างเรานี่ต้องโหลดมาเล่นเลยนะจ๊ะ มีทั้งใน Android iOS และ พี ซี นะครับผม ไว้เจอกันใน StarSeed Asnia Trigger นะครับ มาที่วันนี้อย่างแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกัน